สวัสดีครับผม ก็วันนี้พาเจ้าตัวเล็กมาตีเบ็ดนะครับ นี่ครับผมเจ้าตัวเล็ก <laughs> หนู เอา
สวัสดีครับ
พอแล้วเรียกหนูก็แงะมาสิ แล้วฝากอะไร พูดดังๆนะ <laughs> หายกล้องอีกแล้ว ฝากอะไร
กดไลค์กดติดตามให้
พูดไม่ได้แล้ว ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมกดแชร์ Subscribe นะครับผม
กดแชร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยว จะ วันนี้ไม่ได้ไปตีผึ้งเนาะก็ตอนเย็น จะค่ำแล้วนะครับผมตะวันคล้อยนะครับ เลยก็ <coughs> มา ถ่ายอันนี้ให้ดูนะครับผมเกียม
ว่าใครจะมาเอาก็ได้นะ
นะครับ เป็นเชือกเถาแห้งของ
โยนไว้ในน้ำนะ
สะอึกนะครับผม พอ น้ำมันท่วมมันก็ตายเนาะเนี่ยเป็นเถาสะอึก ที่มีผึ้งมาชอบกินนะครับผมที่ดอกเหลืองๆนะครับ ผมก็จะเอาไปทำครบพรุ่งนี้นะครับผมจะเอาไปตีผึ้ง เดี๋ยวได้ดูคลิปไปกับช่างโอด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเล็ก มันเป็นคอกงัวนะครับเขาให้ไปตีแต่เช้าเลย ก่อนที่เขาจะเปิดมุ้งงัวเนาะ เลยเขาบอกให้ไปตีแต่เช้าตีแบ่งกับเจ้าของเขา เดี๋ยวก็ ไปลุ้นกันว่าน้ำจะดี ไหมครับผมเพราะว่า เขาก่อไฟไล่ยุงบ่อยนะครับ ใช้เชือกเถา ไม่กลัวลูกไฟนะครับผม ตีแต่เช้าครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูครับ แล้วเราไปลุ้นกัน นะครับผมว่าจะแก่ หรือน้ำดีไหมนะครับวันนี้ก็ไปตีมาลังนึงในน้ำสักแบนนึงครับผมเพิ่งอาทิตย์ เดียวเอง ตัวอ่อนน้อยๆ <laughs> นะครับผมแต่ไม่ได้ทำคลิป
ไวยสัตว์ผู้เยอะสัตว์
ไปเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผมไปครับ
ไม่อยากให้มุดโลกนี้
สวัสดีอีก วันครับผมตอนเช้าแต่เช้าเลย ขอให้มันตีแต่เช้าครับผม เพราะเขาจะ <coughs> ปล่อยงัวด้วย เนี่ยช่างโอครับผมบอกมากับช่างโอ
สวัสดีครับ
<laughs> ผึ้งก็รังพอ ใช้ได้ครับผมใหญ่ด้วย แต่ดูหัวน้ำก็พอได้นะครับผมแต่จะฝ่อหรือไม่ฝ่อต้องไปลุ้นกันนะครับผม นู่นครับผมไม่สูง ให้ช่างโอขึ้นครับผม ผมเป็นหาอะไรขาปวด <laughs> พักฟื้นก่อน เนี่ยครับผมใหญ่ พอสมควร แม่ เป็นต้นมะขามเทศครับผม โอ้โอ้ตะพื้นเด้อตะพื้นเด้อ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปนั่งอยู่นู่นหนูไป เดี๋ยวผมขอนั่งหลบก่อน ไฟเฟยอะไรเกียมหมดแล้วใช่ไหม <coughs> นานๆจะได้ทำคลิปครับผมออกหาผึ้ง <laughs> วันนี้ว่าจะออกหาผึ้งด้วยนะครับผม ก็เลย มี พี่เขาให้มาตีรังนี้ก่อนเขาบอกให้มาตีแต่เช้าเลยเราก็มานะครับ
นั่งตรงไหน
พอดีเราได้ไม่สาย กว่าจะวิ่งขึ้น
นั่งนี่อ่ะ
ถึงเขาอีก นะครับ โอ้โหเรามาอยู่ไกลจัดซะมั้งซูมกล้องมาเห็นแล้วมั้ง อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน นะครับอาจจะ ถอดมั่งแล้วล่ะเพราะว่าเขาก็เห็นนานแล้วเนาะเขาก็ยังไม่ได้บอกให้เรามาตีเสียงแหบแห้งหน่อยเป็นหวัดนะครับผมไม่ใช่โควิดนะหวัด ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกัน อ่ะโอ้ก็เป็นคนแปลกเหมือนกันนะครับผม ชอบนุ่งเกงขาสั้นขึ้นนะครับไม่รู้เป็นยังไง <laughs> เป็นเราไม่ไหวไอ้ หนามมะขามเทศมันเยอะนะครับผม หมดเลยหลายหมดเลยนี่โอครับผม เดี๋ยวพึ่งผม นี่ครับผม ติดไม่ครบอ่ะ โหมันจะชื้นอย่างเดียวแต่เราแต่เช้าด้วยอ่ะ
กินตด แกตด
ผึ้งรังนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับผม แต่ดูหัวน้ำ ก็พอได้เลยนะครับผมแต่จะฝ่อหรือไม่ฝ่อเรามาดูอีกทีนะครับ มีมิ้มหนึ่งรังนี่
หอยโก้ง
ไหนที่ต้นสะเดาเดี๋ยว นี่ครับผม อาบอแบะ อยู่ใกล้กันครับผม ช่างโอบอกแจ๋วเลยแสดงว่าสวยนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าหัวน้ำจะดีเปล่า นะครับผม แหม เดี๋ยว ผมแปลกใจกล้องผมเวลาซูมมาไม่เห็นอะไรเลย ใกล้เกินนี่ไง นี่ครับผม เดี๋ยวดึงเข้าไปใหม่ครับผม อย่าว่ากัน นะครับนี่
ไม่ติดเลยว่ะ
รอบสองซะมั้ง ใส่ตรงกลางใช่ไหมล่ะ รอบสามว่าแล้ว แต่ก็ ไม่ขี้เหร่เนาะ ผมไม่ได้ตีเองครับผมปวดขา ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ช่างโอบอกแจ๋วเลยอ่ะเดี๋ยวดู แม่โอนี่ก็ใจเย็นนะครับผม <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับผมตอนตีไม่ชัดเลยไม่เห็นชัดเลยนะครับผมป่ามันบังหมดเลยกิ่งมันบังนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันข้างล่างดีกว่านะครับ ไปเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม อ่ะเอาลงมาแล้วครับผมนี่คือตัวอ่อนนะครับผมก็ ช่างโอบอกรอบ3นะครับได้ตัวอ่อนเยอะเหมือนกัน อันนี้หัวน้ำครับผมโอ้โหนิดเดียว ไปเดี๋ยวเราไปแบ่งเขาแบ่งกับเจ้าของ เนาะ
หมด
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมแต่ช่างโอบอกมดเยอะจังเลยมดตะนอยไหน
หมดตะน้อย บายแล้ว
<laughs> มดตะนอยไอ้มดอะไรเขาเรียกมดอะไรมดตะนอยที่ตูดแดงๆนะครับผม
มด ไอ้หางตูดแดง
ต่อยปวด
ปวดยิ่งกว่าผึ้งอีก
นะครับผม อ่ะไปครับผมคลิปนี้
ใช่หรอ
ตีผึ้งหนึ่งรังแล้วนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมกดแชร์ Subscribe
ไหนดูของเหลือเขาดิ
เหมือนเดิมนะครับผมไปครับสวัสดีครับไปหนู
ไหนอะ
หมอ
สวัสดีครับ
อันนี้ช่างโอ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวเจอกันต่อครับ
<laughs> ไป